คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือไม่ เปิดร้านแต่ชงไม่เป็น ต้องจัดซื้อวัตถุดิบเอง เสียค่าแฟรนไชส์รายเดือน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป หากคุณเลือกธุรกิจรถเข็นกาแฟโบราณ กับนมตามะลิ
ก็ลงทุนก็ไม่มากก็เลยคิดว่าน่าจะลองทำได้ก็เลยลองดู
วันหนึ่งผมไปเห็นเนี่ยรถเข็นของมะลิเขาชงสาธิตอยู่ก็เลยลองไปทดลองชิมดูปรากฏว่ารสชาติเขาดีมากเลย
ขายดีค่ะเรียกว่าอยู่ได้เลยนะคะเพราะว่ากาแฟเขาอร่อยไม่แพงมากค่ะ
รู้สึกดีแล้วก็ภูมิใจมากเพราะว่าเป็นรายได้เสริมที่ที่ดีมากก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เลย
พี่เริ่มขายแฟรนไชส์มะลิมาเกือบเดือนแล้วค่ะพี่เป็นแม่บ้านค่ะอยู่ตามหน่วยงานต่างๆก็ให้ไปทำงานที่ไหนก็ไป ก็เงินเดือนมันน้อยค่ะงานก็หนักแต่ก็ต้องทนทำไปก่อนเพราะภาระทางบ้านมันเยอะ พอดีพี่เดินไปห้างอะค่ะพอดีไปเจอไอโครงการนมตามะลิเขาอบรมอยู่พี่ก็เลยประกอบกับตัวเองชอบขายกาแฟอยากขายกาแฟอยู่แล้วก็เลยเดินเข้าไปลองฟังดู ทีนี้เขาก็ ตอนนั้นก็ยังไม่มีทุนนะคะ <laughs> ทีนี้ ก็เลยลองไปฟังเขาดูเจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่าถ้าถ้าซื้อรถเข็นแฟรนไชส์เขาเขาจะมีให้ผ่อนกับธนาคารได้ด้วยก็เลยสนใจไปใหญ่ เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าไปถ้าไปอบรมเอถ้าซื้อรถเข็นนมตามะลิแล้วเขาจะอบรมให้ฟรีแล้วก็สอนสอนสูตรให้ฟรีอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็ยังลังเลใจอยู่ว่าจะยังไงอยู่เพราะตอนนั้นก็ยังไม่มีทุน ก็ก็เลยตัดสินใจดูเข้าไปแล้วก็ได้อะไรดี ดีดีดีกว่าที่คิดเยอะอย่างสูตรกาแฟเนี่ยไอพี่คิดว่าตามร้านเขาเนี่ยไอมีไม่กี่อย่างแต่อาจารย์เขาสอนให้สิบกว่าอย่างเนี่ย เหมือนมันร้อนวิชาค่ะยิ่งอาจารย์เขาสอนสูตรแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาแนะแนวทางเรื่องการเรื่องทำเลเรื่องการเก็บเงินพี่ก็ ตัดสินใจทำสัญญาเลย ที่พี่เลือกเอแฟรนไชส์นมตามะลิเพราะว่าคำว่ามะลิมะลิมะลิใครก็รู้จักคนทั้งประเทศรู้จักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตัวพี่เองก็ทุกเอพี่ก่อนที่จะมาเรียกเลือกแฟรนไชส์มะลิพี่ก็ทานมะลิ ทำอะไรพี่ก็ยังเอชงนมชงกาแฟอะไรแต่ก่อนพี่ก็ใช้มะลิพี่ก็ชอบของตัวพี่อยู่แล้วอย่างยี่ห้ออื่นเนี่ยเราต้องไปเริ่มต้นกับเขาใหม่แต่อย่างกับนมตามะลิเนี่ยใครๆเดินมาก็อ๋อมะลิก็ ก็รู้จักกันหมด <laughs>
นมตามะลิใหม่และสด ทุกทุก
พี่ก็เช็คดูว่ามีอะไรมันหมดบ้างพี่ก็เลยพี่ก็โทรสั่งกับไอ้นมมะลิเขาเขาก็จะมาส่งให้ถึงหน้าร้านเลยสะดวกสบายมากไม่ต้องเดินออกไปซื้อเอง
รสดีเสมอ ข้าวข้นหวานมัน
วันแรกพี่ก็ยังไม่ได้ออกจากงานให้น้องชายมาขายแทนแล้วกะกะคิดว่าวันวันแรกเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบแก้วก็น่าจะก็น่าจะโอเคแต่ที่ไหนได้ผิดคาดวันหนึ่งตั้งร้อยกว่าแก้ววันแรกแล้วก็พอสองสามวันต่อมาพี่ก็ลาออกจากงานมาขายเองเลย <laughs>
นมตามะลิใหม่และสด ทุกทุกหยดรสดีเสมอ ข้าวข้นหวานมัน นมตามะลิใหม่และสด
ขอบคุณนมตามะลิมากๆนะคะที่แนะนำธุรกิจดีๆอย่างนี้ให้เดี๋ยวจะเพิ่มสาขาให้อีกนะคะบ๊ายบาย